รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
กิจกรรมครั้งที่สามเนี่ยนะคะธีมงานของเราก็จะเป็น Phuket forget me not นะคะก็คือภูเก็ตมิเคยลืมเลือนนะคะเนื่องจากว่าในกิจกรรมของเรามีการออกแบบประกวดของที่ระลึกจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะเนื่องอ่าก็ให้ ผู้ที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยตีความความหมายของคำว่า ภูเก็ตไม่เคยลืมเลือนนะคะก็คือให้คนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแล้วเนี่ยได้จดจำภูเก็ตในรูปแบบดีๆที่สวยงามนะคะได้มีของที่ระลึกกลับไปนะคะ แล้วปีนี้ยังมีงานของนักศึกษาอาจารย์นะคะที่เข้ามาแสดงผลงานนะคะนักศึกษาก็จะ แสดงผลงาน ที่ เรียนตามรายวิชาของเขาณเทอมเทอมที่ผ่านมานะคะส่วนอาจารย์ก็จะเป็นงานที่ ให้เราให้เด็กหรืออาจารย์เนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่เลยนะคะจะแบ่งเป็นสอง part ด้วยกันนะคะ part แรกเนี่ยจะเป็นนักศึกษาแฟชั่นนะคะจาก วิชาเอกนวัตกรรมแฟชั่นสิ่งทอนะคะนักศึกษาเนี่ยก็จะทำงานในรายวิชาอย่างเช่น รายวิชาโครงสร้างและ โครงสร้างการออกแบบตัดเย็บพวกนี้นะคะเขาก็จะได้ ตัดชุดนะคะแล้วก็มาแสดงในงานนะคะส่วนนักนักศึกษาวิชา โทษทีค่ะนักศึกษาวิชาเอก นวัตกรรมผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์นะคะเขาก็จะได้มาแสดงงานที่เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งนะคะการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะเหมือนที่เราเห็นกันก็จะมีงานที่เป็นบอร์ดเกมงานที่เป็น เทียนหอมนะคะ Smell of Phuket นะคะแล้วก็จะมีงานที่เป็นสติกเกอร์ติดเล็บนะคะอีก part หนึ่งนะคะก็จะเป็นการออกแบบของที่ระลึกภายใต้หัวข้อ Phuket Forget Me Not นะคะก็เราอ่ะได้เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกนะคะแล้วก็นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมแข่งขันนะคะในในในกิจกรรมการออกแบบประกวดของที่ระลึกด้วยเพราะว่า เราอยากให้นักศึกษาเนี่ยได้เจอ คน เหมือนคู่แข่งหลายรูปแบบนะคะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์